กำลังใจจากอายแม่อัญชยา แม่แอ๋ว แม่อุอรยาเกาหลีนะคะ แม่พลอยและแม่แม่บ้านโอกัว แม่ยาย่าและแม่แม่บ้านนางฟ้า พี่สาว พี่เบียร์ พี่อารมณ์อังกฤษนะคะขอบคุณพี่อุ้ม ยู เอส เอ นะคะ ขอบคุณแม่ตอนพี่แอนพี่พีพี่เจมส์ด้วยนะคะที กำลังใจจากอายแม่อัญชยา แม่แอ๋ว แม่อุอรยาเกาหลีนะคะ แม่พลอยและแม่แม่บ้านโอกัว แม่ยาย่าและแม่แม่บ้านนางฟ้า พี่สาว พี่เบียร์ พี่อารมณ์อังกฤษนะคะขอบคุณพี่อุ้ม ยู เอส เอ นะคะ ขอบคุณแม่ตอนพี่แอนพี่พีพี่เจมส์ด้วยนะคะที
พอเราทราบว่าผ่านไปแล้วนะครับ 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 ไปกันต่อครับ กอดหมอนข้าง
นั่น กันเสียดิลีวะ
รักมากครับพี่สาวคนนี้พี่สาวคนเก่งอีกคนนึงนะครับพี่อ้อนอัครานะครับผมวันนี้รับบทเป็นยังก่อน
เก่งมากอีหลาเก่งมากค่ะทุกคนค่ะ พี่พี่ พี่ต้อยฝากมาให้อยู่กับมามี่ห้าร้อยนะคะโอเค
อีขา มึงคือมาไป
พี่ต่อย พี่ต่อยพรพาอ่า
อันนี้ตำนานของเอื่อยเลยเด้ นะครับผม
ใช่ไหมโอเค
อันนี้ แม่ขึ้นขึ้นลงลงครับ
เออเออ
แม่ขึ้นขึ้นลง
เสียงดังแน่ๆเลย เสียงดังแน่ๆเลย